หลังจากที่นักแสดงหนุ่มปั้นจั่นปรมะโพสต์รูปคู่กับสาวคนหนึ่งหลังจากที่เป็นโสดมาพักใหญ่ ก่อนจะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวจนหลายคนคิดว่าเป็นการประกาศข่าวดี ล่าสุดได้เจอปั้นจั่นที่งานบวงสรวงละครบุงหงาสารี ที่แกรมมี่จึงไม่พลาดที่จะอัปเดตเรื่องราวหัวใจ ว่าหญิงสาวคนนั้นใช่คนดีของใจหรือไม่ ซึ่งปั้นจั่นเฉลยว่า รูปล่าสุดก็ลงรูปคุณเขาก็ไม่เชิงเปิดตัวนะ แต่เราลงเป็นปกติของคนคบหากันตอนนี้ไม่โสดแล้วครับ ยิ้ม เรียกว่าคลั่งรักได้ไหม ไม่คลั่งแต่เสมอต้นเสมอปลายแล้วกันเหมือนทุกครั้งแหละเราก็อยากให้มันดีนะ แต่ครั้งนี้ดูจะดีที่สุดแล้ว เพราะเราพร้อมหมดสภาพแล้ว หัวเราะถ้าหลุดคนดีๆไปอีกก็คงไม่มีแล้วแหละที่จริงตอนนี้ชีวิตมันเป็นปกติแล้วเราซ้อมกีฬาถ่ายละครกลับบ้าน อยู่กับครอบครัวมีแค่นี้ไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วมีไปเจอเพื่อนนิดหน่อย เรียกว่าครั้งนี้ล้างมือในอ่างทองคำเลยไหม ล้างมือในอ่างทองคำแล้วแต่ถ้าใครไปเจอนั่นไม่ใช่ตัวจริง ยิ้ม ถอดเขี้ยวเล็บแล้วใช่ไหมมันถอดแล้วแหละแต่มนุษย์เนอะมันอาจจะมีพลาดบ้างก็ได้แต่ไม่พลาดดีที่สุดกับรักครั้งนี้เริ่มต้นยังไงผมอยู่สนามกอล์ฟเราเจอกันที่สนามกอล์ฟเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาแหละก็ได้เจอคุณโจมิเขาตอนแรกก็เห็นผ่านผ่านกันก็รู้จักกันแต่ไม่ได้คุยปกติจะเริ่มจากเราชอบมากๆจาก100แล้วก็ค่อยๆลดยิ้มมันด้วยความไม่เข้ากันด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ครั้งนี้มันเริ่มจากคนที่เคยเห็นกันมาก่อนและรู้จักกันจากคนรอบๆและพอได้รู้จักกันก็เริ่มคุยแต่เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเจอครั้งแรกเขาก็ดูน่ารักดูดีสวยพอเรารู้จักไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆเติมและเขามีน้ำใจกับผมมากคอยดูแลใส่ใจความรู้สึกมากๆเราก็พยายามปรับตัวเข้าหากันเพราะเราก็มาจากความไม่ perfect ทั้งคู่ในเรื่องของความรู้สึกทุกคนมันมีเรื่องราวที่ผ่านมาผมเองก็อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่แล้วเราก็มาคุยกันแบบเปิดอกแบบผู้ใหญ่ก่อนมีข้อเสียแบบนี้นะถ้าอะไรผิดพลาดไปก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะแต่เราจะไม่ปล่อยมือกันนะเรียกว่ามาช่วยฮีลใจกันหรือเปล่าไม่เกี่ยวจริงๆผมคิดว่าผมอยู่ด้วยตัวเองได้แต่เรื่องแบบนี้เวลามันมีเข้ามาเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเราก็ให้โอกาสตัวเองและพอมันตรงล็อกก็โอเคเดินด้วยกันมันดีกว่าเดินคนเดียวใช่ไหม ผมว่าแน่นอนนะมันมีคนที่คอยดูแล take care ความรู้สึกเราทั้งคู่แตกต่างจากครั้งก่อนๆด้วยใช่ไหมที่ครั้งนี้เริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆไต่ขึ้น มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยแต่ผมว่าทุกอย่างเราถามหาความ perfect จากความรักไม่ได้หรอกแต่มันก็คือการเรียนรู้กันไปทุกๆวันและทำให้มันดีที่สุดแต่ถ้าวันหนึ่งความรักมันลดลงพอมันไม่เท่ากันมันปล่อยมือกันก็ต้องตามนั้นทำให้เขาไว้ใจขนาดไหนเพราะเมื่อก่อนเราก็ขั้นสุด จริงๆความน่ารักของเขาก็คือเขาไม่ได้ตัดสินผมจากเรื่องราวที่มันผ่านมาและผมก็รู้สึกว่านี่มันค่อนข้างแฟร์นะและเป็นการให้ผมพิสูจน์ตัวเองจริงๆเราไม่ได้พิสูจน์ฝ่ายเดียวมันต้องพิสูจน์กันและกันคบกันนานหรือยังเกือบจะปีแล้วนะแต่เรารู้จักกันมานานกว่านั้นแต่ยังไม่ได้สนิทเหมือนเราเห็นหน้าค่าตากันแล้วเราก็ไม่ได้มีใครคนนี้มีเพื่อนเชียร์ไหมไม่มีเลยนะเรารู้จักเพื่อนเขาบ้างจริงๆกลุ่มเพื่อนใกล้ๆกันแต่ปั้นไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าพอเราโตแล้วคำเชียร์มันไม่ได้มีผลกับเรามันเป็นเรื่องของตัวเราแล้วว่าเราจะตัดสินใจยังไงเราจะพิจารณาเขาจากอะไรเขาจะพิจารณาเราจากอะไรมันก็ต้องดูกันเพราะเราโตกันทั้งคู่แล้วไม่ใช่เด็กๆหรือวัยรุ่นดูความรักครั้งนี้เราจริงจังถึงขั้นแต่งเลยที่จริงก็จริงจังทุกครั้งเดี๋ยวจะบอกว่าที่ผ่านมาไม่จริงจังไม่ได้แต่มันมีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายจากกันไปเรื่องราวที่ทะเลาะกันมันก็มีแต่ตอนนี้ยังจับมือไปด้วยกันฉันอยากแก้ไขเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับเธอนะเธออยากแก้ไขเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับฉันมันก็ไปต่อแค่นั้นเลยครับตอนนี้พร้อมจะจับมือสร้างอนาคตด้วยกันหรือยังอนาคตมันมีอยู่แล้วเพราะปั้นก็อายุเข้าเลข3กว่าแล้วนะเขาก็โตแล้วเราก็มองต้องมีการวางแผนชีวิตไว้แต่ถามว่ามันก้าวกระโดดไปถึงมีลูกไหมมันก็ยังพูดไม่ได้เพราะตัวผมเองก็ยังมีสิ่งที่ต้องทำมีความฝันเพราะถ้ามีลูกปั๊บก็จบลูกอย่างเดียวเลยเพราะทุกคนก็เป็นแบบนั้นอายุเท่ากันไหมไม่ครับผมน่าจะโตกว่าประมาณ 5-6 ปีตรงไหนของเขาที่ตรงใจเราหลังๆผมก็พยายามไม่มีแนวนะแต่สุดท้ายก็มาตายสาวหมวยยิ้มก็น่ารักแต่คนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมคิดว่าสวยยิ้มเคยถามเขาไหมว่าชอบเราตรงไหน ส่วนใหญ่คนที่เราเคยคุยก็จะบอกว่าคบคนในวงการมันยากเขาก็ไม่อยากคบคนในวงการหรอกแต่ของแบบนี้พอมันเดินเข้ามาก็ห้ามไม่ได้พอเจอกันแล้วถูกใจคุยกันรู้เรื่องก็ห้ามไม่ได้แต่ผมว่าผมก็พยายามเป็นที่ที่จะดีขึ้นนิ่งขึ้นเพราะเราอายุเยอะกว่าเขาเขาเป็นลูกครึ่งเหรอเขาเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนี่แหละครับหลายคนก็แซวว่าภาพเหมือนพรีเวดดิ้งคือไปงานแต่งเพื่อนเขาเขาก็แซวว่าเวลาเราเจอเขาเราไม่เคยแต่งดีๆเลยใส่หมวกกางเกงกอล์ฟเสื้อยืดเราไม่ค่อยแต่งตัวเท่าไรเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ออกงานยิ้มถ้าจัดงานแต่งจะจัดที่สนามกอล์ฟเลยไหม ไม่หรอกครับหัวเราะเบื่อแล้วเพราะเราอยู่กับกอล์ฟมาทั้งวี่ทั้งวันแล้วแยกจากกอล์ฟบ้างก็ได้ความรักครั้งนี้เป็นยังไงสำหรับเราผมว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะดีจากตัวเองแต่การมีคนข้างๆและเขาคอยปรึกษา take care ดูแลกันคอยไว้ให้ระบายบ่นส่วนใหญ่ก็เรื่องง่ายๆเรื่องรถติดเรื่องฝนตกอากาศร้อนเมากันคุยเรื่องชีวิตประจำวันแค่นี้ก็สนุกแล้ว